ประเภทของโจทย์อนุกรมตัวที่3คืออนุกรมซ้อนชุดลักษณะของอนุกรมชนิดนี้จะเป็นเลขชุดอนุกรมที่จัดเ,เรียงซ้อนกันมากกว่าหนึ่งในชุดตัวเลขนั้นๆซึ่งจะทำให้เราไม่สามารถที่จะคิดหาค่าของเกณฑ์อนุกรมได้ทันทีจะต้องมาแบ่งแยกชุดของอนุกรมออกก่อนตัวอย่างโจทย์กำหนดชุดตัวเลขมาให้ดังนี้ 22, 16, 20, 12, 18, 8 16ให้สังเกตว่าชุดตัวเลขนี้มีความยาวมากเพราะการหาค่าความสัมพันธ์นั้นไม่ใช่อนุกรมเพียงแค่ชุดเดียวซึ่งจะทำให้เราแยกอนุกรมชนิดนี้ออกได้ง่ายกว่าอนุกรมชนิดอื่นเพราะอย่างน้อยชุดตัวเลขต้องมีมากกว่า5ตัวอย่างแน่นอนทีนี้เราจะมาดูที่โจทย์กันต่อการหาความสัมพันธ์แบบนี้เราจะกระทำได้ด้วยการกำหนดชุดตัวเลขโดยการเว้นระยะตัวเลข อาจจะเป็นการเว้นระยะหนึ่งตัวหรือการเว้นระยะที่สองตัวหรืออาจจะเป็นการเว้นสลับหนึ่งหรือสองก็ได้แต่พื้นฐานในตอนแรกนั้นจะต้องเว้นระยะที่การเว้นหนึ่งตัวเสียก่อนแล้วมาดูว่าความสัมพันธ์ของชุดตัวเลขนั้นเป็นอย่างไร จากตัวอย่างนี้เราจะเห็นว่าชุดตัวเลขที่มีการเวร,ระยะที่หนึ่งนี้ได้ค่าเป็นยี่สิบสอบสิบปดซึ่งค่าความสัมพันธ์ของชุดตัวเลขนี้เป็นการลดลงทีละสองหน่วยซึ่งถือว่าเป็นค่าความสัมพันธ์ที่มีค่าที่ถูกต้องและในส่วนของชุดตัวเลขที่เหลือ นั่นก็คือ 16, 12, 8ซึ่งเป็นชุดที่ต้องการคำตอบด้วยจะเห็นว่าในตรงนี้มีการเว้นระยะแล้วได้ตรงกับจงที่มีข้อความที่เป็นเครื่องหมายคำถามซึ่งต้องการคำตอบนั่นเองจะเห็นว่ามีความสัมพันธ์ในการลดลงครั้งละ4 ซึ่งเป็นค่าคงที่เช่นกันเพราะฉะนั้นค่าคงที่ในตรงนี้สามารถที่จะนำไปสู่คำตอบได้นั่นก็คือ8-4ลบ4จะได้ค่าเป็น4คํคำตอบที่ได้ในโจทย์ข้อนี้นั่นก็คือ4ตัวอย่างที่2จากโจทย์เราได้ชุดตัวเลขคือ5 5 8 9 10 14 13 15 20ทดลองหาความสัมพันธ์โดยการเว้นระยะหนึ่ง เราจะได้ชุดตัวเลขเป็น3 2 3 7ซึ่งมองไม่เห็นความสัมพันธ์เท่าที่ควรดังนั้นจึงทดลองวิธีที่2นั่นก็คือการเว้นระยะ2ตัวจะได้ค่าวความสัมพันธ์เป็น4 4ซึ่งพอจะเห็นค่าวความสัมพันธ์โดยการเลือกคือเลือก1เว้น2จะได้ค่าของชุดตัวเลขตัวแรกเป็น5 9 13ซึ่งเป็นชุดที่ต้องการคำตอบ แต่เราจะต้องดูความสัมพันธ์ของชุดตัวเลขที่เหลือด้วยนั่นก็คือ 5, 10, 15ค่าความสัมพันธ์ที่ได้ก็คือ5ส่วนชุดตัวเลขอีกตัวนั่นก็คือ 8, 14, 20ได้ค่าความสัมพันธ์คงที่ก็คือ6ซึ่งถือได้ว่าค่าของการเลื่อนในการแยกชุดอนุกรมของโจทย์นี้ถูกต้องเราจะนำเฉพาะชุดตัวเลขของ 5, 9, 13 ซึ่งเป็นชุดที่ต้องการคำตอบมีค่าความสัมพันธ์เป็น4เพราะฉะนั้นค่าของคำตอบในข้อนี้ก็คือ13บวก4ได้ค่าเป็น17